อ่ะเตรียมความพร้อม ไหว้พระพร้อมกันพร้อมแล้วครับ อิมินา สักกาเรนะ พุทธังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ตังธัมมังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ตังสังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ ครับมื้อนี้คือเสาร์วันที่สามเดือนพฤษภาครับลงมาทำบุญจังหัน วัดโพธารามคือเก่าพี่น้อง นี่ครับคือญาติธรรม บ้านสังแป้นเฮา บ่ขาดจักมือครับเพิ่นก็ลงมาทำบุญ เกือบทุกมื้อพี่น้อง ก็เบิ่งนำกันครับ ทางพี่ก็ลูกหลานกำลัง ประเคนบาตร ครูบาอาจารย์ครับ นี่คือพิถีชาวพุทธ บ้านสังแป้น ตำบลแวงอำเภอสว่างแดนดินครับจังหวัดสกลนคร ประมาณนี้ครับ มื้อเช้านี่ฝนตกบ้านพี่น้องฝนตกบ่น้อ <laughs> แม่นฝนตกงามบ่มีลมมีมีแต่ฝน ครับประมาณ <laughs> อ่า ก็ขอขอบคุณฟ้า ฟ้าฝน ตกตามฤดูกาลพอดีครับ บ้านเฮา นี่คือชีวิตของชาวพุทธบ้านแป้นเฮาครับผมทำบุญ บ่เว้นแต่ละวันครับคุณพ่อคุณแม่เพิ่นก็ลงมาทุกมื้อบ่ได้ขาด มื้อก็วันพักแหละครับ วันพระแปด แปดค่ำแปดค่ำเนาะมื้อ ประมาณนี้ครับ ขอขอบคุณ ญาติธรรมหรือว่าเพื่อนๆพี่น้องทุกคนอยู่ไกลอยู่ไกล มีแต่ความสุขสุขภาพแข็งแรงทุกคนเด้อที่เข้ามาทักทาย พ่อใหญ่เกษมครับผม ขอปิดคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้ก่อนครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ